สวัสดีครับ พบกับเรื่องสยอง 22 น.กันอีกแล้วนะครับ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับ ระหว่างพรานจันทร์กับพรานเชิด ซึ่งเป็นพรานฝึกหัด พรานเชิดได้เรียนจากครูจันทร์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว จึงถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแกะรอย การตามสัตว์ การเข้าหมายที่มั่น การตามสัตว์ลำบาก แต่เรียนรู้เพียงทฤษฎี รวมถึงไสยเวทอาคมทั้งหลายจากครูจันทร์เรียกกันว่าถ่ายทอดกันหมดไส้หมดพุงกันเลยทีเดียว แต่เชิดก็ยังไม่เคยได้ลงสนามจริงสักที มีแต่นั่งห้างเล็กๆน้อยๆที่เป็นหมายที่คุ้นเคยกันดี
พานจันพานจันอยู่ไหนช่วยฉันด้วยพานจันพานจันช่วยฉันด้วย กว่าจะถึงเหนื่อยโอ้พานจันพานจันช่วยฉันด้วยพานจันพานจันจ้า พานจันโอ้เจอแล้วพานจันอยู่นี่นี่เอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มีอะไรเหรอป้าสาใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
พานจันหลานฉันยืนกอดกับต้นกล้วยเรียกอยู่ตั้งนานไม่ยอมมากินข้าวกินปลานี่ผ่านไปตั้ง1 วันแล้วกอดอยู่ต้นกล้วยอยู่อย่างนั้นช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
โอ้ ขอโทษด้วยนะฉันไม่ได้รับจ้างไล่ผี
หน้าตาพร้อมอิดโรยหมดแล้วช่วยฉันด้วยพานจัน
อ๋อได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะส่งลูกศิษย์ฉันไปแล้วกันส่งไอ้เชิดไปนะแล้วใครจะไปเป็นเพื่อนไอ้เชิดมันบ้างล่ะพี่จิตเหรอโอ้เมาหลับไปแล้วหรือพี่มั่น
อุ้ยฉันขอโทษจ้ะฉันไม่ผ่านแล้วเรื่องผีเนี่ย ขอผ่านเลย ไม่เอาด้วย ฉันกลัว ไม่อย่างนั้นถ้าฉันไม่กลัวฉันก็ไปได้เป็นลูกศิษย์ครูจันไปแล้วสิ
เออก็จริง หรือเจด
โอ้ยแมวละครับ ผมก็ไม่ถูกโลกกับผีสางแม่นางโก้งนี่ ขอผ่านด้วยคน
งั้นก็เหลือเชิดบินเดี่ยวคนเดียวไหวไหม
ไหวครับครู เดี๋ยวจะลองดู
ไปจ้าพ่อเชิด
โหทำไมทางบ้านป้าเปลี่ยวจังเลย
เดือนมันมืดแหละลูกเอ้ยแต่ฉันน่ะเดินจนชินแล้วมันก็เปลี่ยวอย่างนี้แหละเดือนมันมืดมืดด้วย
เดินอย่างนี้ไม่กลัวมั้งเหรอป้า
นั่นไงเชิดลูกดูให้ป้าหน่อยกอดอยู่นั่นไงไม่ยอมเลย
พอไปถึงบ้านภาษาเด็กหนุ่มนั่งกอดต้นกล้วย กอดรัดฟัดเหวี่ยงประหนึ่งพอดรักกับหญิงสาว
เอาพ่อหนุ่ม ตื่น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  ทำอะไรอยู่อะ โอ้เรียกไม่รู้สึกเลย ถ้าอย่างนั้นต้องคุยกับต้นตอต้นเหตุซะแล้วล่ะ เอาแม่พรายตานี ปล่อยเด็กหนุ่มคนนั้นเถอะ เขายังเด็กอยู่เลย แล้วไปอยู่กับฉันไหมไปเป็นค่าช่วงใช้ให้ฉัน
ไม่ อย่าคิดจะลองของนะ ฉันไม่ยอมหรอกทิ้งหนุ่มคนนี้ หน้าตาหล่อเหลาฉันต้องเอาไปให้ได้
อย่างนั้นก็ลองของกันหน่อยแล้วกัน นะโมพุทธยะ มะพะทะนะภะกะสะจะสัพเพเทวาปีสา
แกเป็นเด็กคิดแล้วฉันปราบฉันได้
เทวะ อาละวะสทะโยปิยะ คัคคัง ตาลปัตตังทิสวาสัพเพยักขาปลังยันติสกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณัสสะคราวุธังอุกวะสัสสะทุสาวุธังยมะนัสสะ นะยะนาวุธัง อิเม
โอ๊
ทัสสวา
ยอย่าทำฉันฉันยอมแล้วฉันคืนให้แล้วปล่อยฉันไป
สัพเพยักขา
ตกลงฉันจะไปเป็นบริวารของพ่อหนุ่มก็ได้
นะถ้ายอมไปซะแต่แรกโดยดี ก็คุยกันดีๆแล้ว ไม่ยอมไปก็ต้องเล่นไม้แข็งกันบ้าง
ขอบคุณมากพ่อเชิดถ้าไม่ได้หลานฉันคงตายแน่ๆขอบคุณมาก
จ้ะไม่เป็นไร แล้วป้าพรุ่งนี้ก็ตัดต้นกล้วยให้เรียบเลยนะอย่าให้มีเหลือเลยกล้วยตานีเนี่ย เราปลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรแทนก็ได้ แต่อย่าปลูกกล้วยตานีแล้วนะ หลานของป้าก็ท่าทางซนน่าดูเลยนี่คงจะไปเล่นของเขาเข้าแหละ เขาถึงได้เดี๋ยวพาไปอยู่ด้วย
จากนั้น เชิดก็ขุดหน่อกล้วยที่ขึ้นข้างต้นเอากลับมาด้วย เมื่อเดินทางกลับถึงบ้านพรานจันทร์พรานจันทร์ก็เอ่ยถามขึ้นว่า
เป็นไงไอ้เชิดผลเป็นยังไง
ได้ครับครูได้กลับมาด้วย
ดีแล้วดีแล้ว พรุ่งนี้เองก็ออกไปปลูกแล้วดูแลดีๆ พอลำต้น สูงประมาณเลยบ่า เองก็ค่อยทำพิธีอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยเอาเป็นค่าช่วงใช้ แต่อย่าคิดทำมิดีมิร้ายกับนางชะละเอาแค่เป็นค่าช่วงใช้ที่จงรักภักดีก็พอแล้ว ไม่อย่างนั้นเองจะมีครอบครัวไม่ได้เลย
ครับครูผมจะจำไว้ครับ
เองต้องสะกดใจนะ เพราะว่านางจะมาในรูปร่างที่สวยมากต้องตาต้องใจเองอย่างแน่นอนถ้าเองสะกดผ่านตรงนี้ได้หากห้ามจิตใจตรงนี้ได้เองจะได้ค่าช่วงใช้ที่ซื่อสัตย์ และภักดีกับเองอย่างที่สุด
ครับครู จากนั้น คนที่เหลือก็พากันซักไซ้ไล่เลียง เชิดเป็นการใหญ่ ให้เล่าถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ทำอะไรมาบ้างเป็นยังไงครื้นเครงสนุกสนานกันไป ตามประสาวงสุรา
เอานั่นรถใครเลยนั่นมามืดๆค่ำๆเงี้ย